TOYOTA VIOS Gen สองอ่าอันนี้เป็นโฉมปี สองพันเจ็ด ถึง สองพันสิบสอง นะครับ อันนี้ลูกค้าเข้ามาให้เช็คระบบให้พบว่าจอ Android ของเก่าเสียหายนะครับ ก็เลยเปลี่ยนจอ Android ตัวใหม่เข้าไปนะครับ อ่าครับผม อันนี้จอ Android อ่าตัวนี้เปลี่ยนแทนที่ของเดิมนะครับก่อนหน้านี้มีจอ Android อยู่แล้วนะครับ อ่านี่ก็ระบบ control พวงมาลัยก็ใช้งานได้ปกตินะครับ อ่าก็ใช้งานได้เหมือนเดิมครับ อ่าโอเคครับ กล้องถอยหลังกล้องหน้า Android ก็ใช้งานได้ครบปกติเหมือนเดิมนะครับ อ่าติดตั้งจอ Android เสร็จแล้วลูกค้าเพิ่ม sub box เข้าไปอีกหนึ่งตัวนะครับ อ่าครับ อันนี้เป็น sub box สิบ นิ้วนะครับผม อ่า นี่ก็เสร็จเรียบร้อยครับ อ่าสายเมนเดินเส้นใหญ่ให้นะครับ อ่า อ่า อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยดีครับกับ TOYOTA VIOS อ่าท่านใดสนใจก็ทักสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับผม เปิดบริการทุกวันครับผม ขอบคุณครับ